สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะพามาเก็บไข่เลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไก่จักตัวค่ะ
แปดสิบแปดสิบสอง
แปดแปดสิบสอง
แปดสิบสอง
แปดสิบสองคนนะ ร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงให้ไก่ฟังด้วย โอ้เอาห้ามให้ อะไรล้างห้าม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามอาหารก็เป็นยังไงล่ะ อาหารเป็นกระสอบ
ห้ามบ่นี่
โอ้ยขายตกแต่เบิดเลยซ่า
ห้ามเลยห้ามเลยหัวอาหาร
หัวอาหาร
หัวอาหารโอ้ยเลย เอาท่อ ซี พี นี่ค่ะมาทำเป็นโลเป็นรางรางให้อาหารไก่นะคะนี่ นะคะ ทำเป็นรางไก่นะคะ
ไม่ได้แตกแม่
อืม
ไม่ได้แตกก็ใส่
โอ้ข้างในอีก ไข่ข้างในอีกไม่ใช่ไข่ข้างนอก อืม อืมก้อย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  ก้อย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  ก้อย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  ก้อยก้อยโอ้ได้เยอะอยู่
ได้หลาย
ฮะ
เก็บมาไหมนะ
ได้วันละกี่แผงคะ
ได้ สองแผงสามแผง
สามแผง โอ้ได้สองแผงไม่สามแผง ก้อยก้อยไปก้อยก้อยก้อย ก้อยก้อย
ขายก็บ่พอขายมันมีที่มาเป็น
ฮะ
อยากได้ที่หลายๆบ่พอขาย
บ่ใครบ่พอขายเลย
อืม
เออก็คนไม่ได้ไปใส่ได้ตลาดไม่ได้ไปก็คนก็มาแถวนี้เลยเนาะ
เออ แล้วขายขายมันตลาดมันบ่สดมันเน่านะ
เออ ไข่สดอีก
อืมอันนี้ขายสดสด
ก๊อกก๊อกก๊อก
มือแต่มือ
ก๊อกก๊อก
มื้อเช้าก็มีทุกคนมาถาม
ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อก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  ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้พอดีพอดี ไข่ข้างล่าง โอ้เวลาไข่ให้ให้มันไหลลงมานี่
มันก็ไหลลงมานี่แหละ
โอ้ให้มันไหลลงมานี่
เออ
อืมทำรางให้มันไหลลงมานี่
ก็ไหลลงมา ก่อนนี่เฮ็ดอยู่กับเพื่อนมาฝุ่นมันไหล
โอ้ยนั่นไงแตก
แตกวะ แตกไหม
มันบุกซื่อ
นี่รางทำรางให้หัวอาหารไก่
ๆอืม
เอาท่อนี้มาใส่ แล้วก็ อันนี้ทำเป็นคอกนี้ให้โอ้ทำเอง เอาไม้ยูคา
มาอยู่คาไว้ไผ่
ไม้ยูคาไม้ไผ่นะคะนี่
เฮ็ดเอง
ทำเองหมดเลยค่ะ ก้อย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  โอ้ยม่วนบ่ค่ะท่านผู้ชม ม่วนขนาดพุ่นนะ ปล่อยให้เบิ่งเลยพุ่นเด้พุ่นเด้ นี่ค่ะ พุ่นเด้แบบนี้ ไข่ไม่พอขายเลยว่าซั่น อืม อืม ก้อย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  ราคาบ่เอ๊ะค่ะค่ะค่ะคุณ เอาอันนี้มาผ่าแล้วเอาหัวอาหารใส่นี่ เวลาขายก็ให้มันไข่ลงมาตรงนี้ เอ็ด ไข่ก็ไหลลงมานี้ เอากิน กินให้ชมหน่อย กินหัวอาหารแล้วก็โตเร็วๆแล้วก็ไข่เลยเยอะ ก้อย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  ก้อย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  ก้อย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  ช่วงนี้ช่วงโควิดไปใส่บ่ได้ก็ใครอยากเลี้ยงไก่ก็ทักมาได้นะคะ แม่พันธุ์ก็มีสันพอแล้วค่ะ ขายไข่เฮาบ่พอขายว่าซั่น คนไปใส่บ่ได้ก็กินไข่แล้วเนาะ ขายอยู่ในเฉพาะหมู่บ้านนั่นนี่ เอาตัวใดเสียงดัง เสียงดังไข่เยอะไหม ฮะ ไข่เยอะไหม ฮะไข่เยอะไหม โอเคนะคะส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยจากโควิด ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสตินะคะ อดทนอดอ่อนอดกลั้นนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านน่ะ มีกำลังจิตกำลังใจกำลังกาย อยู่ดีสบายทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คิดสิ่งใดก็ ให้ดีมีประโยชน์ต่อคนรอบข้างและต่อตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ผู้ใด สุขกายสุขใจกะ ขอให้อยู่ดีสบาย อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บใดความไข้ให้มี สุขกายแล้วก็สุขใจ สุขที่ไหนจะมาเปรียบปาน สุข วิญญาณอยู่ทุกนาที อืม กินสิคะ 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 โอ้โห หัวปลอไปเลย ปลอไปเดออกมา นะคะ มีก๊อกน้ำให้พร้อมบ่ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำให้ เปิดเพลงให้ฟังพร้อม มีเปิดเพลงให้ฟัง โอ้เอาน้ำมาใส่ตรงนี้นี่เอาน้ำ มีก๊อกน้ำใส่ตรงนี้อีก เรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ เพื่อเราจะได้ เลี้ยงไก่ ไก่เลี้ยงคน ทีแรกเราก็เลี้ยงไก่มาค่ะ ต่อไปก็ไก่ก็เลี้ยงคนค่ะ เพราะว่าได้ขายไข่ทุกทุกมื้อนะคะ ไข่มีทุกวันนะคะ โอ้หอมแท้ หอมแท้ไข่มีทุกวันนะคะ โอ้เมื่อกี้นี่มือขนาด เดี๋ยวเปิดให้ดังๆค่ะ โอ้เห็นเสียงเหรอ เห็นแสงเหรอ เมื่อกี้นี่มืดหลายลืม ลืมเปิดไฟ ผู้ใดผู้ใดแห้งดัง เอาท่อนี้มาพาแล้วก็เอาเอ็นล่างหัวอาหารนะคะ เพิ่นเพิ่นกะเพิ่นกะเบิ่งขี้ค้นนะอีน้ำอัน วิธีเลี้ยงนะคะ วิธีเบิ่งวิธี การนี่ เปิดไฟแล้วค่ะนะ สว่างแล้ว เมื่อกี้นี้มันมืดเนาะเมื่อกี้นี้ ลืม นี่หลายเติบไปหมด หลายตัวเติบ อ่ะ ตื่นบ่ตื่นแสงบ่ โอ้เอาเอาไว้อันละสองตัวล็อกละสองตัวเอา ล็อกนี้คือล็อก ล็อกสองตัวล็อกตัวเดียวก็มี ล็อกสองตัวสองตัว จะมีล็อกละสองตัวสองตัว ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อสำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
หมอหนึ่งอยู่ทำเตาหมอจนหมอไปส่งทางกรุงเทพมาแหละหมอมาเลี้ยงหมูขุนแล้วก็ไปส่งนะ
ไปกินอย่างมาคืออ้วนนั่น
เดือนนี้สามสิบเอ็ดวันหมดเต็ม
เออ
จ้า
สามสิบเอ็ดวัน
ที่เรียกว่าสิว่าสิปิดคลิปเลยบัดนี้มาคุยมาเห็นอันทั้งน้องมามาล้างไข่เสร็จไข่มาคุยต่ออีกมาถ่ายต่ออีก
อ่า
<laughs> ไข่มันมาไข่ไปเลยเลยนู่นหอดหนึ่งเย็นนุ่นมันไม่ได้ไข่ตลอด
สามสิบเอ็ดว่าตีเดือน
โอ้เก็บตลอดแม่นบ่
อืม มันไม่ได้ไข่พร้อมกัน
ดอนจะแก่ผมเขามาขายของบักดอนตายแล้วรถ
อืม ไม่ได้ขายพร้อมกันนะ
อืม
ตั้งแต่ลูกก็พบปาด้านเลย
อืม
มีเป็ดมีไก่
เป็ดสองร้อยสามร้อย
อืม
เป็ดเป็ดเทปบ่หรือเป็ด
เป็ด
เป็ด
ลาด
ลาดไข่
นี่แหละเป็ดไข่นี่แหละเนี่ย
เป็ดไข่นี่บ่
ไข่เอาเมื่อไรเข่งไข่มัน
อืม
เออ
มื้อละเข่งแล้วมันหลายเนาะ
แล้วเป็นพาม
หลายตัว
ไข่ก็ได้หลายแล้วเราเป็นพามแล้วมันเป็นหลายแสนไง
มันหลายตัว
เขาออกแล
ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งอัน
้วเขาไปงมหอย
ออกแล้วเขาห้องก็อยู่เขา
เขามีที่มันหลาย
ออกแล้ว
เขาพายช่องให้
หึ
ที่ที่มันหลายกว้าง
ออก
ที่หลาย
อะนะ
ผู้ทางเลี้ยงมันบ่
เขาเขาก็เฮ็ด
เขาเจ้าปล่อยอยู่บ่เป็ดฮะ
หลาย โอ้ย
ปล่อยเอาน้องนี่บ่
อืมปล่อยอยู่ในสวนเบิ่นนั่นล่ะมี
เขาผมเขาเลยแล้วก็ออกแล้วกัน
อืม
แต่เรามันมีที่นั่นแหละ
ฮอดไว้ว่าเดียวเหลืออะไรเนาะผู้เดียวนะ
ถ้ามีที่กว้างๆอ่ะ เฮ็ด
ไปเรื่อยๆบ่เก็บไปเรื่อยๆมันก็เต็มแม่นบ่นี่
เขาห้ามมันการทำงาน
อืม
เก็บไปเรื่อย
เก็บไปได้มั้ง
เขาประหยัด
สักพักก็ไปเบิ่ง
ๆสักพักก็ไปเบิ่งกัน
บ้านถิ่นก็ขึ้นจังหวัดอุดรก็เป็นบ้านศาสนาพุทธคือกัน
แล้วก็เต็ม ทีนี้ถ่ายไข่แล้วทีนี้ก็จะไปถ่ายกบก่อน มีไก่แล้วก็มีกบ มันบ่มีบ่มีเล็กเกาบ่ยายมีไก่แล้วก็มีกบ
บ้านเจ้ามันบ่ใหญ่บ้านสะเปหรอวะ
แต่ตำบลช่าง
บ่มีเกาบอกว่านี่คือมีไก่แล้วก็มีกบ
ตำบล
ตำบลช่างเม้ง บ่ละว่าใหญ่ใหญ่หรือช่างเม้งมันบ่ใหญ่
ละมันจะง
กระปูเนี่ย โอ้เด็กกำลังขึ้นมาพอดี
ขายโลละเก้าห้า
กระปูนะ อันนี้เลี้ยงกระปูกับหอยเซอรี่ว่าซั่นเดี๋ยวได้ขึ้นมาแล้วยาย
อืม
ได้ยินเสียงคนขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมาแล้วมันหิวมันอยาก
บ่เอายังให้กินมานี่
หัวอาหารมาเลย
โอ้กินหัวอาหารเหรอคะหอยก็กินเหรอคะ
กับห้ำ
กระเพรา
เออเอาห้ามกับหัวอาหารก้อยใช่กัน
โอ้หอยเอาไว้น้ำกันสายายหอยกระปู
นะ
มันบ่ตีกันติ
มันก็บ่ตี
บ่อยู่
มันสิไปตีกันยังมันอยู่ในกันเนาะ
อยู่คนละบ่อนติโอ้อันนี้ ได้ยินเสียงคนขึ้นมามันเคยได้กินนะยาย
เออ
มันต้องมีสูตรบ่
กบผู้ใดเกลือก็ได้เพิ่นมาเพิ่นก็เอาหัวอาหารมาปั้นใส่กันก็ห้ามอ่อน
โอ้หัวอาหารกับห้ำ ไม่มีสูตรมันบ่ยาย
อืม
สูตรเพิ่นนั่นละ
สูตรเพิ่นนั่นแหละ
เออเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโชว์หน่อยโชว์กล้ามหน่อย ขึ้นมาโชว์กล้ามหน่อยอ้าก็หูจักอันนี้
อยู่อ่างนั้นเพิ่นแม่นหอยหอยขม
หอยโคมบ่
เออ
อยู่ทางใดหอยโคม ทางพุ่นบ่
โลละห้าสิบ
ทัดไปพุ่นบ่
อืม
อยู่ในป่าเหรอบ่
พากไปอันเลาะไปทางนอกหัน
ไปทางในเหรอ
ถ้าแม่เจ้าขวมมาได้เจ้าก็ขวมมานี่ลงไปหันเลยมันนี่มันสิขวมมาได้เจ้าก็ต้องไปพาก
ความบ่ได้ ผู้เดียวผู้เดียวขึ้นมาโซ่แล้วผู้เดียวโอ้หูจักขึ้นมาโซ่เนาะอันได้ยินเสียงคนออกมาติ
เออมันได้ มันได้ยินเสียงปากเขามันก็ขึ้นมาเลยมันจะได้กิน
เอ้า ได้ยินเสียงคนขึ้นมาอันนี้หันโอ้เป็นจังซี่เนาะ อืมเสียงคนขึ้นมาผู้เดียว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  เพิ่นสิได้กินบ่เพิ่นได้ยินเสียงคนเพิ่นเอาขึ้นมาสิกินบ่
เออเพิ่นอยาก มากไม้จะกินเด้
หน่อไม้ก็กิน
อืม
เอา กินหน่อไม้พร้อมติ
หมักมี่หมักม่วงกินเบิด
บ่มีมะม่วง <laughs> กระปูกระปูมาอยู่ในคนเนาะ
มันได้ยินเสียงปากคนมันก็ไหลยืดขึ้นมาเลย
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยค่ะใหญ่ๆค่ะ
พระเจ้าก็ซื้อแกะใส่ตามมักหุ่งพระเจ้า
ขึ้นมาเลยจ้าขึ้นมาจ้ะ เอาขึ้นมาโชว์หน่อยขึ้นมาโชว์หน่อย มาโชว์ตัวหน่อยตัวใหญ่ เอา สร้างเป็นได้ยินเสียงคนขึ้นมาอันนี้สำรอมสำแรมอยู่พอดี อยากกินอาหารดิ กินหัวอาหารเหรอคะ อ้ามันอยู่ใต้ใต้อันอันอิฐบล็อกนี่ยายหลายได้พอดีมันขึ้นมาพอดี
อืมกะหลายยังวะ
หึ
กะหลายอะไร
หลายติ
เออ
อ่ามาคุยกันอันมาคุยเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ฮะ มาเกลือละบ่สิว่าแล้วเนาะได้ยินเสียงหะนะ
มาถูหัวอาหารเลย
อ๋อ ไม่ได้มาเกลือหรอกคะมาถ่ายนะคะ ไหลขึ้นมาพอดี มันอยู่ใต้พื้นนะมันจะ
ลงเฟซขายให้แน่โลละยี่สิบห้าบาท
โอ้โลละยี่สิบห้ามาสัน
ถ้าเอาไปตำใส่ปูตำปูสดตำกุ้งสด
ตำปูใส่ส้มตำ ตำปูใส่ส้มตำ
มันมักใส่กุ้งสดมักใส่ปูดอง
กบก็มี กุ้งก็มี กุ้งนะอันอันตึกสะดวงได้อยู่บ่ยาย
ใส่อยู่
ฮะเดกุ้งก็มีปลาก็มีไก่ก็มีกบก็มี หอยก็มี
คนใส่รอบปิ้งได้คู่มือโก กุ้งค่ะ
กุ้งหาได้ของมือ
เออพอเอาไปขายคุ้มเลยค่ะ
ที่อันนี้สันมีทุกทุกอย่างเลยโอ้ นี่เห็นไหมที่จันทอยน่ะมีบ่อึดบ่อยากมีแต่แนวกิน ส่วนองค์นี้เลี้ยงหอยขมหอยโข่งหอยขม เลี้ยงหอยขม โอ้ เอาต้นกล้วยให้มันกินบ่ อันนี้มันอยู่ทางใต้พุ่นเด้อค่ะหอยนี่อยู่ทางใต้พุ่น อยู่ข้างใต้ บ่เห็น แต่แต่แอดมินน่ะเห็นอยู่หอยลายหอย หอยลายค่ะ แต่นี่มันจะมืดแน่นี่ อันนี้คือโอ่งโอ่งแตกง่ายเดี๋ยวเอามาเลี้ยงหอยโอ้ได้การอาการทำไมโอ่งแตกก็สิมาเลี้ยงหอยก่อน มันย้ายบ่ได้นะโอ่ง
ดูหอยใช่ไหม
เห็นค่ะ ให้ให้ดูทุกอย่างเลยนะคะทั้งกบทั้งหอยทั้งปู ทุกอย่างนะคะนี่ให้ดู ทั้งไก่นะคะให้ชมทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อมีแนวทางจะทำ ก็ ทำได้นะคะ ถ้ามีที่ มีที่
เดี๋ยวตะกี้โซน
มีที่มีทางเอ็ดใดค่ะเนี่ยอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นา อยู่เฮือนอยู่ซานก็ได้คือกันค่ะนี่ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ทีนี้ไปอีหลีค่ะ ล่าจอไปอีหลีค่ะบัดนี้ค่ะเมื่อกี้นี้ว่าสิล่าจอบ่ล่าจอ ไม่เห็นนะไอ้นี้หลายอย่างอะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะคะปลอดภัยนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ อยู่ดีสบายโชคดีจ้าขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า